อย่าพูดว่าคุณสิริมันกระทบกู
อิสิริปียา
สวัสดีค่ะ Welcome to ช่องแอมแตม Channel นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อยุธยาเรามากับแก๊งสาวสาวสาว เป็นแบบปุบปับทริปมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อยุธยาแล้ว ไปเที่ยวกัน
เอ็นดูมาก เอ็นดูหลานมาก โอ้โห กล้องสวยไม่ไหวแม่ โอ้โห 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 กี่ตลบคะคุณ
ไม่เกรงใจสโลงด้วย
นะคะ
อันนั้นคืออะไรคะหมาไหมหมา หมา
แง้มหมาแง้มแง้มเลย แง้มมาสิ
หนึ่ง ไปหาน้องไปหาน้องไปหาน้อง
อยู่กับนานาก็คือไม่เอาแม่แล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายก็
สวยคนสวยคนสวยสุสานแขก วันนี้ที่เรามาอยุธยาใช่ไหมคือคนอะน้อย เห็นว่าโล่งๆเลยรถแบบ วิ่งสบายๆเลยอะ แนะนำให้มาช่วงนี้นะครับ
แนะนำให้มาช่วงนี้นะคะ
ก็คือเป็นเป็นเป็นเอ็นดูหลานแหละ รักแหละรักกัน
อันนี้หลานร้อยไม่ไหว
ต้นไม้
แล้วคุณจะตรงแล้ว เย้
เอ้า นักแค่ซื้อให้แล้วเหรอ
ไหนไปหาแม่ไหนไหนโชว์แม่หน่อยโชว์แม่หน่อย
โชว์แม่หน่อย
ไหนหมุนยังไงคะ ไม่ให้ เอาไม่ให้หรอก เอาไม่ให้ เอาไม่ให้หรอก ไหนกันต่อคะ
อุ้ยดูหน้าไปร้านคาเฟ่ค่ะ
เอือดมาก เดี๋ยวจะไปคาเฟ่ต่อค่ะ
ไหนแต้มหาวยัง
บ๊ายบายเจอกันที่คาเฟ่เย้
เอาแบบนี้เลยเหรอแม่
บ๊ายบายบ๊ายบายนู่นบ๊ายบายนู่นบ๊ายบายพี่แอมแตมอะไปแล้วนะ
มอง
ทำไมอ่ะ
ไม่แม่แตมแตมแตมมองอะไร
แตมเมอร์
แต่แบบพูดอะไรคุยอะไร
เอ้าเฮ้ยทำไมเห็นกล้องแล้วมันยิ้มอ่ะ
เอามันเหมือนเมื่อกี้ อ้วน happy ไหมคะ แตม happy
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวไง ทำไมอ่ะเมื่อวาน อากาศดีเหรอ อืม มันเป็นยังไงผม
มันอร่อยไหม
ตอนนี้อยู่ที่ ร้าน อะไรวะ ไก่มะระแม่พลอยนะคะ อร่อยไหมอร่อยคิดดู นี่
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่เอ่อบุษบาคาเฟ่เบรกแลบนะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงข้ามกับพระธาตุนะคะ ที่เนี่ยไปลองดูรีวิว คือแบบวิวสวยมากถ่ายแบบออกมาคือแบบติดพระธาตุเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดู
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ใช่กระจกนี้ตอนนี้เราอยู่วัดที่ไหนกันนะคะ
วัดราชบูรณะค่ะ แล้วก็วัดมหาธาตุ เราอยู่ที่อยุธยาค่ะ
อันนี้ใช่ไหมอ้วน
Don't you love
ข้าวสายไหมจะต้องไปเส้นตรงโรงพยาบาล
Make love, promise you I'm not wasting time.
เดี๋ยวเราจะไปวัดกันต่อนะคะ ไปดูกัน บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่วัดมหาธาตุนะจ๊ะ มันเป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งมากที่คนสมัยก่อนนะเขาคิดได้ยังไง ว่าถ้าหากว่า ต่ออิฐแบบนี้ต้องสูงประมาณนี้ออกมาทรงแบบนี้อะไรเงี้ยคือแบบน่าทึ่งจริงๆแล้วที่เนี่ยสวยมากทุกคน
สดใสไม่ไหว
ไปไหนนะคะ
วัดใหญ่ชัยมงคล
โอ้โห
สองนาทีค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ข้างบนกันไหมอ่ะ
ขึ้นครับ
ขึ้นเหรอ
ขึ้นไปไหว้พระธาตุกัน
ขึ้นใช่ไหม น้องแคร์ขึ้นไหมคะ ป๊อปขึ้นไหมคะ โอ้โห
ค่ะไม่
สภาพนี้คืออะไร อะไรนะคะแต้มเหนื่อยไหมคะ ตกใจตกใจแม่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
แต้มเหนื่อยไหมคะ
เริ่มเหนื่อยไหม
ยิ้ม
ไปไปกินกุ้ง ไปกินกุ้ง กินไหม
กิน
กินไหม
แต้มกินกุ้งไหม
กินไหม
กินกุ้งไหม ไม่กิน
กิน
แต่ไม่กินจะกินนะ
เออแต่ไม่กินนะกินนะ
กินนะ
กิน
เออโอเคนะ
ถึงแล้วหมดแรงแล้วหิวข้าวมาก ค่ะที่เนี่ยที่เขาบอกว่ากุ้งแบบเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมากินกุ้งกัน น้องแตมกินกุ้งไหมคะ
รับบทเป็นเด็กจัดจัดจานนะคะ
จานจานจานใหญ่
แม่เนี่ยแม่ใช่เลย
<laughs>
อร่อยไหมคะอร่อยไหม เรากำลังจะกลับที่แอดปายสาทรตักสินนะ
แต่ว่าดู
แต่ว่าทางมันแปลกๆนิดนึง
อีสิริ
อีเหี้ย
มึงอย่าพูดว่าคนสิริมึงกระทบกู
อิสริปียา
ไม่ใช่กู ว่าจะไม่ด่าแล้วนะมองทางเท่านั้นแหละ
โอเคแม่โอเคโอเค
โอ้โห
เออเนี่ยเนี่ยแม่ไปไปกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปกับมอเตอร์ไซค์
โอ้ยขอบคุณมอไซค์ขอบคุณที่มากับเรา
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออแม่โอเคใต้สะพานดูนะลดความเร็วลดลดความเร็วลดความเร็ว
แล้วเราไปทางไหนต่อ
เออเออเลี้ยวเลี้ยวซ้ายแม่ซ้ายซ้ายซ้ายขึ้นถนนใหญ่แม่ โอ้
ฟังต่อนะ ฟังต่อนะ
จำเล่านิทานให้ฟัง
น้องแตมเล่านิทานให้พี่ป๊อปฟัง
อ่า
โอเล
น้องแตมขึ้นไปนอนแล้ว ส่วนแม่ก็หิวมากป๊าป๊าหิวมากได้ลงมาเจียวไข่
โอเค ปิด vlog เท่านี้นะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย